สวัสดีครับปาตี้นะครับ ก็ตอนที่ตี้ติดโควิดอ่ะ ตี้มารักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีเนาะแล้วหมอมาก็ให้มา ให้อาหารเสริมมากินอยู่ ประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้มากิพาสเบอรี่ นะครับอาร์ตี้จะกินอยู่ครั้งละสองซองสองครั้งเช้าเย็นเนาะก็เป็นสี่ซองต่อวันเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นกูต้านะครับ ก็กินสองครั้งเหมือนกัน ครั้งละสองซองเท่ากันก็เป็นสี่ซองเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นคอลลาเจนนะครับ ก็กินวันละหนึ่งซองก็ได้ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น Beyond Life Essential ก็กินวันละซองนะครับ แล้วก็เป็น Perfect Radiant นะครับ ก็กินวันละซองเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ ร็อกซ์เบอร์กี้ นะครับ อันนี้เอายางมัดไว้เพราะว่าจะได้แบ่งถูกว่าจะกินเท่าไหร่ต่อวันต่อครั้งนะครับ ก็กินผสมกันเลยสองครั้งเหมือนกันเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้จะออกแล้วครับกำลังจะกลับแล้ว ครบสิบสี่วันแล้วครับ อาการปกติทั่วไปไม่มีอาการอะไรเลย ไม่มีไข้ ไม่มีเจ็บคอ ไม่มีไอ ไม่มีคลื่นไส้ ไม่มีท้องเสีย ไม่มีหายใจไม่ออก ไม่มีหอบเหนื่อย ไม่มีปวดข้อครับ ก็ปกติ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะได้ออกแล้วเนาะครับ ขอบคุณครับ